ย้อนคำทำนายของหมอปลายเตือนทักษิณชินวัตรกลับไทยอันตรายติดคุกปีหกหก เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ต้องสืบย้อนไปหลายๆข่าวหลายๆสำนักและหลายๆกระแสที่เป็นข่าวแม้กระทั่งหมอปลายก็ไม่พ้นในเรื่องของการออกมาเตือนนายกทักษิณซึ่งเป็นอดีตนายกคนเก่า และกับเรื่องราวในวันนี้ถ้าหากได้ย้อนคำทำนายได้พูดถึงรายการไทยไทยรัฐทอล์กโชว์ไว้เมื่อวันที่สามกรกฎาคมสองห้าหกหก ทางด้านหมอปลายพลายกระซิบ ได้เตือนอดีตนายกทักษิณชินวัตรหลังจากมีกระแส ข่าวจะกลับไทยช่วงเดือนกันยาถึงสิงหาสองห้าหกหก และมีการเลื่อนเรื่อยมาว่าจะกลับหรือไม่ได้กลับ โดยทุกครั้งที่ท่านอดีตนายกบอกจะกลับไทยรัฐทอล์ก ได้ถามทางหมอปลายเสมอมาว่า ดวงของอดีตท่านนายกจะเป็นอย่างไร หากกลับมาจริงๆและเป็นไปได้ กลับมาดีหรือไม่อย่างไร จึงได้ย้อนคำทำนายอีกครั้ง โดยหมอปลายได้ให้ข้อมูลไว้ว่าท่านยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับ เพราะฉะนั้นจะอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่ที่ไหนคุณทักษิณเปลี่ยนใจก็ได้นะ ท่านยม บอกว่าเขาพยายามมากๆถ้าเข้ามาก็จะเข้ามาแบบลับๆก่อน แล้วจึงจะมีประกาศ แต่ทุกครั้งเตือนว่าให้รักษาชีวิตตัวเองจะดีกว่าเพราะว่าจะไม่ปลอดภัย ยอมเสียสัจจะเถอะ บอกจะกลับมาถึงยี่สิบครั้งแล้วใช่ไหม นี่จะมีครั้งที่ยี่สิบเอ็ด เพื่อชีวิตตัวเองและครอบครัวจะปลอดภัยกว่า ถ้ารออีกสามปีจะกลับมาแบบพิเศษ แต่ถ้ากลับมาในปีสองห้าหกหก ก็จะมีโอกาสติดคุกถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และล่าสุดมันขัดแย้งในเรื่องของการทำนาย หลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ แต่ส่วนเรื่องหนึ่งที่มันตรงเลยนั่นก็คือ กลับมาต้องมาติดคุกแน่นอน สิ่งที่มันตรงเพราะอะไร คำทำนายทายได้แม่นอยู่เรื่องเดียวคือ กลับมาจะมีโอกาสติดคุก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดคุกเพราะท่านมีคดีติดตัวถึงได้ อ่ะถึงไม่ได้อยู่ในประเทศไทยถึง สิบเจ็ด ปี ส่วนการพยายามของท่าน จะมีวงเล็บและมีนัยยะตลอดว่า ถึงเข้าไปในประเทศในครั้งนี้จะติดคุกก็ยอม เพื่อที่จะได้มาอยู่ในกับครอบครัวและเลี้ยงหลาน เอาเป็นว่า ท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม และพร้อมที่กำลังจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ส่วนในเรื่องของคดีความมันเป็นเรื่องที่จริง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเดินตามข้อกฎหมาย แต่ละขั้นแต่ละตอนให้มันถูกต้อง จะมีกี่คดีก็ต้องยอมรับ ส่วนในเรื่องของดวงอาจเป็นอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของความเชื่อ เราไม่ได้ไปลบหลู่ความเชื่อของใคร แม้กระทั่งในเรื่องของหมอปลายพลายกระซิบได้ออกมาเตือนอดีตนายกทักษิณชินวัตร ว่าถ้าหากมีการกลับไทยจริง มีการเลื่อนเรื่อยๆ โอกาสที่จะติดคุกมี ท่านต้องการกลับมาเพื่อสิ่งนี้ ถือว่าสปิริต ค่อนข้างเยี่ยม ในเรื่องของความรับผิดชอบกับสิ่งที่ได้ทำ มันผิดอยู่เรื่องเดียวก็คือ เปลี่ยนใจหรือไม่เปลี่ยนใจ ท่าน ไม่เปลี่ยนใจ ท่านได้ตัดสินใจที่จะเดินทางกลับประเทศนั่นก็คือบ้านเกิดเมืองนอนของท่านเพื่อมารับโทษตามข้อกฎหมาย มันมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหลายๆเรื่องหลายๆราวเลยในเรื่องของการเสียชีวิต มีกระแสข่าวกลับมาว่าถ้าหากท่านทักษิณอ่ะท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรได้กลับมาอาจจะอายุไม่ยืนบ้าง เป็นโรคเกี่ยวกับโรคกระแสเลือดบ้าง จะเอ่อ จะตายในเร็ววันบ้างอ่ะอันนี้ก็ค่อยว่ากัน แต่ณขณะนี้ท่านได้มาถึงประเทศไทยแล้วก็รับโทษตามกฎระเบียบตามที่ท่านตั้งเป้าไว้ว่าจะกลับมาเพื่อรับโทษกับสิ่งที่ได้ทำกับคดีความต่างๆที่ หลายๆคดีความรวมทั้งหมดถ้าจะรวมเลยรวมยอดเลยในเรื่องของการติดคุกนั่นก็คือสิบปี จะอภัยโทษได้ไหม หรือไม่ได้ นั่นก็เป็นสิทธิ์อีกเรื่องหนึ่งในการขออภัยโทษ อ่ะอย่างไรก็แล้วแต่ก็เราก็ไม่ได้โจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นหมอปลายพลายกระซิบที่ให้ข้อมูลมาประมาณนี้ มันเป็นเรื่องความเชื่อในในเรื่องศาสตร์ของดวง ถามว่าจะตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ก็อาจจะมีขัดแย้งไม่มากก็น้อย อย่างไรแล้ว เอาเป็นว่าให้เป็นไปตามข้อกฎหมายที่จะได้ออกมาตัดสินในลำดับถัดไปจะดีกว่า ส่วนกระแสบ้านเมือง จะมีนายกคนใหม่เป็นใคร นายกคนที่ สามสิบ จะเป็นใคร จะใช่พอพานไหม หรือจะเป็นพรรคไหน อันนี้ต้องรอติดตาม หากไม่ใช่พอพานตามที่ประชามติของพลังประชาชนที่เขาได้โหวตให้นั้น ถ้าไม่ใช่พอพาน และไม่ใช่พรรคก้าวไกล จะเป็นพรรคอะไรต้องรอติดตาม และกระแสหนึ่งที่แรงมาก หากว่าเป็นเพื่อไทย คานดิเดตคนที่ สามสิบ ซึ่งเป็นนายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย นอกจากคุณเชษฐาแล้ว จะมีใครที่จะเข้าชิงคานดิเดตนายกคนถัดไปลำดับที่ สามสิบ ของประเทศไทย สำหรับคลิปนี้กระแสนี้ประเด็นทางสังคม ขอจบเรื่องราวในเรื่องของการทำนายดวง ที่หมอปลายพลายกระซิบได้ออกมาเตือนนายกทักษิณไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ